มันกักคนเลยกักเฮา อยู่แค่ทางฮะ ลงพอนะ เอาก็จักกกขึ้นอยู่ทุกคนเลยนี่ โอ้ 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 โอ้โอ้ตื่นขึ้นสิจะล้มวัน โอ้ไวเล่นนี่น้อง แน่นเห็นเลยเขาโกนแล้ว เล่นทอดที่ถึงมานี่ เล่นพอดีไว โกนมีอยู่หงา โอ้ย นักสมานทุกคนนะ เฮ้ยมีเฮินกกมอยนะ มีเฮินกกโกท่านฮอดบนแล้ว คือไว มันอยู่ในนี้นะ นะมันกักอยู่ในนี้เก่ง อ่ะสบายดีทุกคน สบายดีเยี่ยมเจ๊งๆคนนะมันนี้นะ มันนี้กำลังที่อ้อไปหาหน่อไม้ทุกคนเลยนี่ไปกันสามคน
เอาไปแถวป้า
บรรยากาศมันนี่ก็แดดคือเก้าทุกคนเลยใครแดดต้องฝนตกว่านมาซื่นนี่ ไปน้ำรถไถมันนี้นะ เอารถไถอ้อไปสามคน โอ้โห หัวด่านแล้วทุกคน ไปหามันนี่นะไปหาหน่อไม้กะ หาอยู่ มาได้แร่ทุกคนเลย แต่ว่าค่อยนะสิไปนี่สิจอดรถแล้วก็สิลงไปยามเหวก็รับยามเบ็ด เสื้อเบ็ดปลาได้หลายมือละ โอ้ ลูกกระโต้งหอง ไปคอยตะซ้ออีกคนก็ตรงก็ตรง บ้านหางอันนี้โมเมนต์บ้านหางอันนี้คนบ้าน บ้านลับแล่ หมอฮอดไปกินข้าวก็จะห้าวก็กอทำไม
กินข้าวมาเลยคน กับปลาแห้ง
นั่นน่ะแต่แม่ตื่นสาย นอนเทงสายก็มีโลก มาท่านกินข้าวเช้า เท้าแล้วบัด
ใช่แล้ว
สายไปสิมีกินเชีย อย่างนี้เชียจะมู่จะมาจะได้ปกเอา เดี๋ยวก็รอ มาฮอดบ้านรับแร่แล้วทุกคนได้นี่ บ้านรับแร่สองสี่ห้าหลังคา มันคือบ้านหางเลยทุกคนบ้านหางน่ะ สิบห้าตอนนี้เป็นห้าหลังคา จอดรถป้าไปนี่เขาเฮาไปหาดูไหม ลูกกับเมย์ไปหาดูไหม คนบริเฮา ขี้ขานเฮาทุกคนเลยมันแดดหอนขานบนป่า โอ้ ตาตามันป้องขึ้นเนาะ
ตามมา
พอดีต้มแล้วฉันมันพอดีจืดไว้ ง่ายลายก็ นั่นจืด
อยู่โมงเก้าดิโอนมาเลิกกันดิ เขาจะโดนหันไปซะ ป้าไปหานะฮะละเมอ นะงามใช่ไหม
อืม
ลงข่าวจ้ว ไก่หันน้ำมิตรไม้ลำป้า หัน สมบัติ
ว่าเขาก็หา ลงล้อโห้ยเลยปัด ลงล้อโห้ยเลย โอ้กอไม้ของมันเลย ไม้ไผ่ โอ้เขาหาแล้วกัน โดดก็โคตรบ่ ไม้ไฟล่ามปลา เฮ้ยไม้ไม้ไผ่ ไม้ไผ่
อืมตีขยะอีกลูก ให้ผมขึ้นมาได้เด้อโกะ อ่ะขา เกาะก้อนยังจมโต สองแมงมัดเดียวแล้วเห็นเนาะ เห็น
มือต้มนี่ขิวไล่เลย ก็ยังกัน
ที่เราจี้หมดบ่ป่า นี่ตึกบ้านนี่
ไม้กระแดงซิวซิว กินโง่เผาแล้วมันแรง
ไปมือ
มาฮอดละน็อตนี่ไม้ทุกคนเลย ก่อยกุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊ก ทางมันเนี้ยนะมีแต่ขี้ตม ที่หันน็อตนี่ก็ บิดดานแล้วทุกคนเลย ยางลงภูแล้วก็ฮอดเหว ฮอดเหวแล้วก็ห้ามโห้ยไปเลาะขึ้นเทิง พยายาม เบ็ดต่อกับเหวหลังหนึ่งคนเลยทุกคน รุ้นน้ำกันทุกคนได้เพราะสิมานมันประมาณนะ เสียงนกเปรี้ยวหง โอ้มากัน ถ้ามันเยอะจะว่าโอเคอยู่ทุกคนได้มานี่ ยาง คือแข็งจังขาจอกนี้ คันเฮาบ่พาไปไปดงไปป่านี่เยอะมากมันย่านดงทุกคนเลยเขาฝึกไว้แต่ยังน้อยแต่โอเคอยู่ เพราะว่า หมาเฮาหากะเลง เลงกับมันแบบมันยังเหย่ายังไปเลย ลงหลังนี่โอ้ยร้อนบ่รอดทุกคนเลย เลิกลง ไหวแท้ เดี๋ยวจะจาดเฮาโกนนี่นะ โกนก็โกนมาเยอะโกนงามไม่กระเต้ทุกคนเลยนี่นะ เห็นบ่นี่ เฮ้อ พอเล่นแล้วทุกคนเลย มึงลงพอเล่นแล้ว ไหลบ่ทันโอ้ยก็เนี่ยหูปั้นเลยเสียเนาะ เฮาโกนทุกคนเลยบ่มีแนวเอาเจาะเอามัน มันมีมันมีอ้อจับเนาะทุกคน มันเลน ไหมนี่ โอ้ไปเลิกแล้วไหวแท้ โอ้โหดโกรธตะหึงบ่ โอ้หลงไหลเมื่อกี้นี่ โอ้เล่นบ่ใหญ่ไปเลยทุกคนเลยโอ้ยน่าเป็นโกน โอ้ เขาโกนนี่แหละ โอ้ รอโกนเนอะ มันกักทุกคนเลยกักเข้า อยู่แค่ทางฮะ ลงพอนะตรงนี้นะ เขาก็จับกกขึ้นอยู่ทุกคนเลยนี่ โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้โอ้ตื่นขึ้นซื้อก็จะล้มวัน โอ้ไวเล่นนี่น้อง แน่นเห็นเลยเขาโกนนะ เล่นทอดที่ถึงมานี่ เล่นพอดีไว โกนมีอยู่หงา ว้าย มันจะมานทุกคนนะ เฮ้ยมีเฮินกกมอยนะ มีเฮินกกโกนนี่นะ โอ้แล้วโกนนะ ท่านโหดบนแล้ว คือไว มันอยู่ตรงนี้นะ นะมันกักอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ กักอยู่ตรงนี้ โอ้ยทุกคน ในสี่ลำนี้ก็บอกไงนี่ โอ้ฐานะตัวนี้ไม่กระแต มากระซ้ออยู่ทุกคนนะ มันยัง ยังน้อยยังต้อยทุกคนนะมายังบ่ใหญ่ โอ้เอามาเฟิกบ้างเถอะเชียว คือว่าโอเคอยู่เฟิกไกลไล่เขาแล่นแล้วดิ โอ้คันมาใหญ่ในเรียบร้อยเมื่อกี้นี่แล่นทุกคนนะ มันต้องท่านครบเอา เป็ดแต่ไม่เล่นแต่มันเป็นแล้วก็ แฟดมันต่ำบ่ โอ้นก แฟดมันต่ำโพดบ่ ตัดฟดใช่บ่ ตัวนี้ต้นไม้หัวโล้นทุกคน โอ้ต่อแหล่นจังว่าน่ะอยู่กกเลยทุกคนมันลายกกตัวนั้นไม่ย่างฮะ เห็นแต่เบอร์มันมักง่ายเลย ไม่ย่างก็ได้มือตกลง ฮะ โอ้ลายแล่นกับท่านมึง มาขึ้นไป คำได้แล้วนี่ตะเวน ก็ได้กว่า โอ้บทถืออีแล้วทุกคนนะ เห็นอะไรวะ ไปเฮิรนเชื่อเฉลนแต่นั้น อะไรวะ คือร้านร้านสมบูรณ์ โอ้โดนคอยน่ะไปนะพ้นเลย เลาะโอยขึ้นพ้นเมื่อทางนั้นเลย มานเธอดีกว่า ก็รอแหละหมวยเที่ยวยามเนี่ยบททื่อเหี่ยวกันทุกคนนะ เล็บเต็กบ่มีผลมากินแล้ว เออ ยุ่งทุกคนมีแต่ยุ่ง ต่อโยว่า เบ็ดเท่ากับยังยังหลังนึงทุกคนนะ โอ้มีหมาคนเลาะแล้วทุกคนเลย นี่ มา น้ำกระลายแล้วบัดนี้ ฝนตกแห้งสุดแล้วนี่ น้ำสดนี่ เอาลัดนี่ไปนี่ เอาบเลาะโห้ยน้ำไหล ลัดทาง คือจะฮอดบนเบ็ดแล่นทั้งเลย ยังบ่ไกลทุกคนเลยยางมานี่ก็เลย มาดีกว่า เห็นแล่นแล้วก็บ่ได้เมื่อกี้นี่คน มันแล่นขึ้นไม้ก้อนมันมาไหลเด้ ชุแลนี่โมมีมานะผมขึ้นต้นไม้ ทักไปทั้งเลย อันนี้ก็มากะมาน้อยทุกคนเลย ยังไม่ใหญ่ มาฝึกเว้น หลงยังมา เสาไก่แทบหลง โอ้ยเมื่อย มาเลย โอ้น้อยๆกับเสาไก่ ไปย่างต่อทุกคน ฮ้อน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 ไปย่าง เป็ดแต่มีเล่นแต่มันเป็นแล้วก็ เฟดมันต่ำบ่ โอ้นก เฟดมันต่ำโพดบ่ ตัดฟดใช่บ่ หมูนกทุกคน มีกระหอบ จะไปกระหอบได้นะทุกคนนะ ไปตามหมูนกนะ ไปจับบอกก่อน บิดดานแล้วทุกคนเลย ยางลงภูแล้วก็ห้อนเหว ห้อนเหวแล้วก็ห้ามโห้ยไปเลาะหุ่นเทิง พยายาม เบ็ดต่อกับเหวหลังหนึ่งคนได้ทุกคน รุนน้ำกันทุกคนได้เพราะว่าชิมานมันประมาณนะ เสียงนกเปรี้ยวหง เคยหอนเหวละ เหวหลังเฮ็ดตะก้อนก้อนอยู่นั่นนี่นะ โอ้โหเหวละ ยังบ่เห็นจากที่ถือบ่ถือทุกคนเลย ทำได้แล้วนี่ตะเวน มาขึ้นไป เก็บไปเก็บมาหอดันลงคือเก้าทุกคนได้ วันนี้ชีไปเชียรถก็บัดนี้เมื่อ มือ เมมีเมฆหนามาแล้วฝนจะตกหมดเลยเลย พอมาจากโหนทุกคนเลย หมูมาแล้ว ยามเหวแล่นกับบุทือทุกคนเลย ได้เท่าหน่อไม้นั่นแหละมาหาหน่อไม้ ก็ได้หน่อไม้มากินแรง
ยางก็มันจะเป็น
หนัก
เบ้าวงว่าก็ยังใหญ่ดีดอกมีซื้อจนลือ
<laughs> หาหน่อไม้มา กำลังสิเต็มอ้อมือเลยเบิ่งหน่อไม้ ปักยาวๆเลย
ออกบนเลยเลย ปลายไม้จริงงึ่งงไฟพัดหม้อนะครับ น้ำแห้ง ลุกแล้วบัดนี้ ทอดเสื้อกระซ่ามันแก่เห็น
อยู่เบิ่งอยู่บ่คงอึ้งอยู่โมโมตึกแล้วนั้น อยู่ในนี้แล้วเบิ่งเอาแล้ว ดูไม้เล็กน้อยนะ
บอต่อ มันซ้ำนะ อืมง่ายทุกโทนเลย แกงเฮ็ดตอนนี้ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
บางมันก็คือเปิดน้อยนึง บักล่างมันไม่มีทำมากคือมันคือตู้ตู้ตู้ มันไม่ให้นะ ลืมจำจะเป็นอย่างเขามีของเล่ไม่ใช่มีอะไร
อืม
ข้างล่าแล้วบัดนี้ อิ่มแล้วทุกคนเลย
ตอนนั้นเรียกเขา
อืม
เจ้าฮะ
แกงเห็ดเข้มบัดนั้นก็ยังแซ่บ บัดอิ่มแล้วเสียเข้ม <laughs> พวกกันละ
อย่างเห็ดเข้ม
ก็หมดแล้วจะกูนชื่ออะไร
พอดีจางแล้วตื้มไปได้ เข้ม
ไปหลายพูดวะ
อืมจะไปได้หลายคนเข้มไปได้ มันเข้มเกิน
เฮาเฮา
กินกินกินอ่ะ มักลงกินจุ๊บเจอ
ปัดจะมากระบูนสิ
เลี้ยงเป็นผักสะแลนทุกคนเอ้ย เลี้ยงมาก็ได้อ่าอีนี่มากินกันเยอะตะแขนนั่นนะ
จานชักแล้วมันแข็ง จากพักๆแล้วจะแข็ง
อ่ะเดี๋ยวนะโอเค เขากินน้ำอิ่มเรียบร้อยทุกคนเลย เกิดมาก็แล้วละบัดนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้กับผมมีอย่างไร ขอขอบคุณขอบใจผู้ที่ตามนะครับส้มมาแต่ต้นจนจบไปก้อนคลิปนี้ทุกคนเลยลุ้นอีกคลิปนะ มันสีไปหากินไปแล้วอี พอฝนจะตกก็ย่าแล้วนะแป่นดาวแล้วมันนี่